ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมิน เข้าสู่ระบบ itas.nacc.go.th จากนั้นกดเข้าสู่ระบบที่มุมบนด้านขวามือ กรอกข้อมูลชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของเจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงาน จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ ให้เจ้าหน้าที่แอดมินของหน่วยงาน ทบทวนข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน โดยไปที่เมนูแก้ไขข้อมูลส่วนตัว จากนั้นให้ทบทวนชื่อนามสกุล ตำแหน่ง เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานให้เป็นปัจจุบัน เมื่อข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วให้กดปุ่มบันทึก ถือว่าขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมินเสร็จสิ้นเรียบร้อย กรณีลืมรหัสผ่าน เข้าสู่ระบบ ITAS เลือกลืมรหัสผ่าน กรอกชื่อผู้ใช้งานและอีเมลที่เคยระบุไว้ในระบบ ITAS โดยเมื่อท่านยืนยันตัวตนถูกต้อง ระบบจะให้ท่านตั้งรหัสผ่านใหม่ เพื่อเข้าสู่ระบบ ITAS ได้ตามปกติ หากหน่วยงานจำอีเมลที่เคยระบุไว้ในระบบ ITAS ไม่ได้ ให้หน่วยงานติดต่อสำนักงานป.ป.ช.ผ่านไลน์ @ITAS คลินิก ITA ชัยภูมิ